สวัสดีครับ ผมนายปราโมทลีเขาสูง ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการ ก่อนอื่นผมขอแนะนำองค์กรที่คนพิการปฏิบัติงาน ชื่อองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะอาด ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ หก บ้านซำป่าซาง ตำบลท่าสะอาด อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย มีทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันเก้าสิบหก ครัวเรือน ในส่วนที่คนพิการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้ช่วยพัฒนาชุมชน โดยมีหน้าที่ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ เด็ก เยาวชน สตรี ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ รวมถึงด้านสังคมสงเคราะห์ต่างๆ ในพื้นที่ตำบลท่าสะอาด โดยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะอาดได้ร่วมส่งเสริมการดำเนินงานเป็นการพัฒนาส่งเสริมกลุ่มอาชีพในตำบลท่าสะอาด ศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบลท่าสะอาด ศูนย์บริการคนพิการตำบลท่าสะอาด สภาเด็กและเยาวชนตำบลท่าสะอาด เป็นต้น ประโยชน์คุณค่าและการพัฒนาศักยภาพด้านการปฏิบัติงานของคนพิการ การจ้างคนพิการเกิดประโยชน์กับหน่วยงาน คือเป็นการแบ่งเบาภาระงานของหน่วยงาน เช่น การรับลงทะเบียนเด็กแรกเกิด การรับลงทะเบียนคนพิการ การรับลงทะเบียนผู้สูงอายุ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย จนสำเร็จตั้งแต่เริ่มกระบวนการจนสิ้นสุดกระบวนการได้ด้วยตัวเอง สามารถชี้แจงรายละเอียดให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการของผู้มีสิทธิ์พึงได้รับให้กับประชาชนได้เข้าใจอย่างถูกต้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐนันท์ บึ้งซ้าย อายุ สามสิบสาม ปี พิการทางการเคลื่อนไหวและร่างกาย ได้รับการจ้างงานจากบริษัท King Power Corporation จำกัด รายละเอียดงานที่รับผิดชอบ หนึ่ง การรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สอง การรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพคนพิการ สาม การรับลงทะเบียนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด สี่ รายงานข้อมูลสถิติอัตราการคลอดก่อนกำหนด และ ห้า รายงานข้อมูลกองทุนธนาคารขยะของตำบลท่าสะอาดค่ะ ผลลัพธ์จากการทำงาน รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบงานด้วยตัวเอง สามารถออกแบบระบบการทำงานในแบบของตนเองเพื่อให้ได้งานตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ รวมถึงมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในการทำงานได้เป็นอย่างดี ยอมรับฟังปัญหาต่างๆในขณะที่ปฏิบัติงาน และรับฟังคำแนะนำจากหัวหน้างานค่ะ การดูแลสุขภาพคือ การดื่มน้ำวันละ แปด แก้ว ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทั้งห้าหมู่ งดของหวาน เค็ม ทอด และของหมักดอง การออมมีการคำนวณประมาณการ การใช้จ่ายอย่างชัดเจน และแบ่งเงินแยกสัดส่วนที่จำเป็นไว้ใช้จ่าย ทำให้ไม่ใช้จ่ายเกินตัว และมีเงินไว้เก็บออมค่ะ การช่วยเหลือสังคม ได้เข้าร่วมเป็นจิตอาสาในโครงการต่างๆ ที่ทางหน่วยงานหรือชุมชนจัดขึ้น เช่น การทำความสะอาดวัด ทำความสะอาดถนน และการปลูกป่า เป้าหมายการทำงานในอนาคตคือสิ่งที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบงานให้สำเร็จ และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีมีประสิทธิภาพตามวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้ค่ะ